นี่นะข้างใน พะโล้มันอร่อยอยู่แล้วนะครับ เราก็มาคลุกกับไอ้มาม่า เข้ากันเข้ากัน นี่ เสร็จแล้ว ตัวนี้ใส่หอมแดงนะครับ วันนี้เราจะทำผัดมาม่าพะโล้รวม <laughs> ทำยังไงไปดู อืมใส่น้ำมันหมูนะครับผม แล้วก็หอมเจียว หอมแดงเจียวนะครับ นี่เลย พะโล้ จะมีตือหวน หัวใจไส้ ม้าม ปอด เส้งชี้ มีทุกอย่างที่ขวางหน้า ใส่ไข่ครับ จบเร็ว จบไว มาม่า ต้นหอมครับ น้ำตาลทราย พริกป่น อ่า น้ำแห้งนะครับผม เราก็เอาน้ำพะโล้ใส่ นี่ ชำวาวชำวาว แค่นี้แหละครับ ผัดมาม่า พะโล้รวม เสร็จแล้วปิดแก๊ส ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ มาเร็วเค็มเร็วไปเร็ว นี่ นี่นะข้างใน พะโล้มันอร่อยอยู่แล้วนะครับ เราก็มาคลุกกับไอ้มาม่า เข้ากันเข้ากัน นี่ เสร็จแล้ว ง่ายๆนะครับผม ตดยังไม่หายเหม็นเลยนะครับ กับเมนู ผัดมาม่าพะโล้รวมนะครับ หากชอบกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน สวัสดีครับ เออ มันน่ากินนะ ว้าวดีจัง